เดี๋ยวเดี๋ยว
อะไร
อะไปไปไปเดี๋ยวจ้าบกด
คืนนี้จะได้นอนหลับสบาย อาจจะมีเสียงช้างเก้งอาจจะร้องแถวข้างๆเต็นท์
รอรอเลยนะ
อ่ามือจับเชือกไว้ครับ อ่าอยู่ตรงกลางนะครับ อยู่ตรงกลางระหว่างเชือกดึงขึ้นมาหน่อยดึงดึงตัวเองขึ้นมา ดึงดึงตัวเองขึ้นมาครับค่อยๆก้าวเหยียบไม่คงดึงตัวเองขึ้นมานั่นแหละโอเคครับค่อยๆจับเชือกต่อไปเลยนะครับค่อยใจเย็นใจเย็นอะขึ้นไปเลยพี่จับเชือกไว้ห้ามปล่อยเชือกนะ
ขึ้นเลยครับอย่าตามฟ้าหินนะครับมือฟ้าจะแจ้งตลอดนะ
อ่าจับเชือกนะครับ จับเชือกไว้อ่ามือขวาจับเชือกนะครับ
เข้าขวาขึ้นก่อนเลยพี่เข้าขวา
นี่นะครับ
ตรงนั้นแหละครับยืนยืนขึ้นเลย
มันยืนได้อย่าง
ยืนได้แล้วนี่ก็ไปก่อนแล้วถ่ายรูปก่อนเลยภาพ
อืม
<laughs>
ไม่ครับผมหลบ
จับทางลัดมาจากใคร
เออเงยหน้าได้ไหมคะ
อ่าโทรศัพท์เดี๋ยวเดี๋ยวส่งไปให้พี่โทรศัพท์อะพี่ผู้ชายอะ
อ๋ออยู่เขาใช่ไหม
ไฟขึ้นเขียวจ้าเปล่าวะ
ฮะ
เขากดไปทีเดียวเลยทีเนี้ยของของจ้าปะ
ฟ้าอยู่
นั่งเนี่ย นั่งแล้วก็ถ่าย
ฟ้า ฟ้ายาวเลย คือไม่ได้กด
ตะกี้นี่กดไปทีหนึ่งนะ
คือนั่งตรงเนี้ย
ก็มันตอนนี้มันฟ้าค้าง
ถ่ายลงไปแล้วเห็น
เหรอ
เออ ได้ไหม
ไหน
มันถูกไหมล่ะ
ไหนเรากดอีกทีนี้
โอ้ มันโหลดอยู่อะ มันค้างไปแล้วอะ
อ๋อ มันร้อนดิ
เออ
ไอ้ตรง
โอ้เสียดายเลยวะ
ถ่ายรูปเหรอครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมนั่งรอแล้วกัน
นั่งรอก่อน เหนื่อย
เอา
อันนี้ฝากโทรศัพท์พี่เขาเลย
เอ้ยยืนดีๆนั่น
ขอบจับครับ
เอามาเดี๋ยวขึ้นถ่ายให้
โอ้เสียดายเดี๋ยวเอาไปข่าลงก็ได้วะ
เดี๋ยวรอก่อน
ฮะถ้าลงง่ายกว่า
กล้องแม่งกล้องค้างร้อนเกิน
รอรอก่อนแป๊บนึงรอคิวก่อนนะจ๊ะแป๊บนึงอย่าเพิ่งมานะจ๊ะ
ถ้าพร้อมเดินเดินหน้าไปก่อนได้ไหมครับพี่
ค่ะ ขอบคุณค่ะได้ค่ะ
ครับ ถือก่อนดิ
ทำไม
อ่ะโอ้แต่ย้อนแสงก็ได้อยู่ มาอืม
จนเอานะฮะ เอาหันลงไปนี่ฮะ